สวัสดีครับ ผมIZE Used Carครับผม วันนี้มาขอนำเสนอรถ ยอดนิยมใช้งานราคาประหยัด ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA COROLLA หรือเรียกว่า Exsior นะครับ เป็นโฉมสุดท้ายของ Corona นะครับ ก่อนที่จะพัฒนามาเป็น Camry แล้วเลิกผลิตไป คันนี้นะครับ ความพิเศษคือเกียร์ออโต้ ประหยัดสำหรับยุคน้ำมันแพงแบบนี้ด้วย LPG ถังโดนัทนะครับ รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูสีรอบคันนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ เป็นปี 2021 นะครับเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นาน ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีสันโดยรวมสวยงามมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อย ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวสุดท้ายของโฉม ท้ายโด่งหรือ Exsior นะครับผม นี่นะครับ สวยงามเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายรอบคันนะครับ สีสวยนะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับผม รุ่นนี้ขับนิ่มเงียบนะครับ ประหยัดด้วย LPG ถังโดนัทนะครับ อยู่ในหลุมอะไหล่นะครับผม เหมือนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใส่เหมือนแบบปิดว่าไม่ติดแก๊สนะครับผม เนียนๆนะครับผม ใช้ LPG นะครับ น้ำมันได้ LPG ได้นะครับ ประหยัด สีโดยรวมสวยงามนะครับ รถสภาพโดยรวม 90% เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม ผ่านการทำสปาภายใน สปาห้องเครื่อง ขัดเคลือบสีมาให้แล้วอย่างดีนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีแอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับผม นี่นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบ ภายในสวยงามนะครับ ขับขี่ทางไกลก็ไร้ปัญหานะครับผม นิ่มเงียบนะครับ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผม อดีตค่าตัวเกือบล้านนะครับแต่ได้ feel รถหลักล้านในราคาหลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องและ ด้านท้ายกันนะครับ อันนี้ออปชั่นสูงสุดนะครับ กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผม มีจอ วิทยุด้วยนะครับผม นี่นะครับ บอดี้สวย สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ เลขปั๊มเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ หม้อน้ำเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำปีเนียมให้ ระบายความร้อนดี ไร้ปัญหาแน่นอนนี่นะครับ สวยงาม สติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันครับ สวยงามนะครับ รถพร้อมใช้งาน มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ สติ๊กเกอร์เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ ภายด้านท้ายกว้างขวางนะครับ ใส่ถุงก๊อฟได้นะครับผม เบาะสามารถพับลงไปได้นะครับผม นี่นะครับ มี LPG จาก Energy Reform ถังโดนัทไม่เกะกะนะครับผม รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันครับผม นี่นะครับเรานั่งอยู่ในส่วนของตัวรถ Toyota Exsior คันนี้นะครับผม กว้างขวางนั่งสบายนะครับรอบเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมระบบไฟฟ้าใช้งานได้ดีนะครับผม เครื่องสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนิ่มเงียบเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม นี่นะครับขับดี รถไม่มีการเสียศูนย์นะครับปล่อยมือขับได้สบายนะครับอัตราเร่งตอบสนองได้ดีนะครับทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับผม นี่นะครับมีวิทยุเป็นจอติดมาให้ด้วยนะครับผม ขับนิ่มเงียบนะครับช่วงลงช่วงล่างไม่ดังแอร์เย็นฉ่ำนะครับเลี้ยวซ้ายขวาสุดไม่มีดังนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวโยนลูกระนาดให้ดู นี่นะครับนิ่มๆเงียบๆเลยนะครับผมใครหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมคันนี้เปิดให้ไม่แพงไม่ถึงแสนนะครับราคาหลักหมื่นนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงนะครับผมสามารถส่งสไลด์ออนได้ทั่วประเทศนะครับผม นี่นะครับทดลองเหยียบให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับขับขี่บนถนนสบายนะครับไฟหน้าไฟท้ายไฟทุกอย่างทุกดวงติดหมดออปชั่นดีนะครับใช้งานได้ครบนะครับผม หากขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ